คนใดที่เข้าฟังธรรมประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเด็กจะอายชั่วจะรู้จักกลัวบาปและจะรู้จักความเป็นผู้มีศีลธรรมในตน คนใดประกอบกายวาจาใจของตนได้อยู่อย่างนี้เสมอเสมอนี่แหละจะชื่อว่าเป็นผู้มีใจเย็น ธรรมะเท่านั้นแหละจะเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจของพวกเราให้เป็นคนใจเย็นใจสงบขึ้น อย่างวันนี้วันเกิดก็ดีวันพรุ่งนี้ก็ดีมะรืนนี้ปีนี้ปีหน้าก็ดี วันเกิดถ้ายังเป็นคนเดิมยังเป็นคนทำแบบเดิมคิดแบบเดิมทำแบบเดิมก็คนเดิมนั่นแหละไม่เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าคนใดต้องการความดีก็ต้องเสาะแสวงหาสิ่งที่ดี เช่นคำสอนที่ดีการประพฤติดีปฏิบัติดี ของพระพุทธเจ้านี่แหละหลักธรรมที่ดีนะเอามาประพฤติอันนั้นแหละจึงจะชื่อว่าดี ถ้าคนอยากต้องการความดีแต่ไม่ประพฤติดีรู้อยู่ว่าความดีเป็นอย่างไรไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่กล่าวเท็จไม่ดื่มกินสุราเมรัย เขาเห็นว่าเป็นสิ่งดีถ้าละเลิกได้ คนใดปฏิบัติได้ก็เป็นคนดีแต่ถ้าคนเห็นแล้วรู้แล้วก็ยังปฏิบัติอยู่ก็นั่นแหละ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับตนและนำความทุกข์มาให้กับตน เพราะนั้นสังคมของเทวดาเนี่ยอย่างสมมติ ญาติโยม เทวดาเนี่ยแปลว่าผู้ไม่มีเหงื่อเทวดาแปลว่าผู้ไม่มีทุกข์ก็ได้ เทวดาเนี่ย ท่านจะมาใกล้มนุษย์เนี่ยมันใกล้ไม่ได้หรอก เพราะมนุษย์กลิ่นเหม็น มนุษย์เนี่ย มีกลิ่นเหม็นอันชั่วเพราะว่าพูดชั่วทำชั่วคิดชั่วมนุษย์มีใจบาปมนุษย์ไม่มีศีลห้า มนุษย์ใดที่มีศีลห้าเนี่ย มันเป็นมนุษย์อีกภพหนึ่งภูมิหนึ่งที่จะต้องยกระดับจิตไม่ใช่ว่าไม่มีในโลกมีอยู่ คนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างเมืองบังบดก็ดีเมืองลับแลก็ดี เมืองคนธรรพ์ก็ดีคนเหล่านี้จะเป็นคนมีศีลมีธรรม จะยึดมั่นเอาคุณธรรมการเขาก็มีครอบครัวเหมือนพวกเรานี่แหละ ศีลห้าเนี่ยเขาก็มีเหมือนพวกเราเขางดเว้นจากการ ฆ่าสัตว์งดเว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกามงดเว้นจากการกล่าวเท็จโกหกหลอกลวง หรือแม้แต่การดื่มกินสุราเมรัย เมืองเทพเนี่ยเขาไม่มี การผิดศีล เมืองเทพเมืองเทวดาเนี่ยเขาไม่ฆ่าสัตว์ เขาก็กินมังสวิรัติอย่างเมืองบังบดเนี่ย เขาก็กินพวกถั่ว ถั่วเหลืองเนี่ย ถั่วเหลืองหมักเนี่ย ถั่วเหลืองแผ่นเนี่ย เนี่ยเป็นอาหารของเขา ข้าวเขาก็มี เขาก็กินข้าว ข้าวเขาหอมกว่าเมืองมนุษย์ เม็ดใหญ่โตกว่ามนุษย์เยอะ เขาไม่ได้ทำบาป เขาไม่ได้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ เขาไม่ได้ประพฤติผิดในกาม เขามีคู่ครองของใครของมัน เขาเป็นคนมั่นคง เป็นคนมีศีล คนที่จะได้ไปเกิดอยู่ในเมืองเทพเมืองคนธรรพ์เนี่ย ตั้งแต่จาตุมหาราชไปเนี่ย จะเป็นเมืองคนดี คนบุญ คนกุศลทั้งนั้น คนบาปไปเกิดไม่ได้หรอก คนบาป คนที่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กล่าวเท็จ ดื่มกินสุราเมรัยเนี่ยไปไม่ได้ เพราะว่าศีลไม่เสมอเขา บุญไม่เสมอเขา เมื่อศีลไม่เสมอเขา บุญไม่เสมอเขา ไปไม่ได้ อยู่ไม่ได้ อยู่ได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็แค่ไปโกหกอย่างมีลูกอย่างเงี้ย บอกลูกว่าลูกร้องไห้ แม่ออกไปทำงานเนี่ย บอกลูกแค่ว่า ลูกอย่าร้องไห้ เดี๋ยวแม่จะกลับมาแล้วอย่างเงี้ย แค่นี้ก็ชื่อว่าโกหกแล้ว เขาก็ไม่อยู่แล้ว เขาก็ไปแล้ว เขาหนีแล้ว เพราะนั้นน่ะ ขอให้ญาติโยมทุกคนเนี่ย น้อมระลึกเข้าหาสิ่งที่ดีดีๆ สิ่งที่เย็นกายเย็นใจก็ไม่มีอะไรนะ น้ำศีลน้ำธรรมนี่แหละ ใคร่ให้เย็นให้อาบน้ำวังหิน หมายความว่าน้ำศีลน้ำธรรมนี่แหละ เย็น ทำให้ใจเราดับความเร่าร้อน ใคร่ให้มีศีลให้หมั่นฆ่า ใคร่ให้เย็นให้อาบน้ำวังหิน ใคร่มีศีลให้หมั่นฆ่า คือหมั่นทำความประพฤติปฏิบัติในศีลให้ยิ่ง ทำในศีลให้เยอะๆ ไม่ฆ่า ไม่ลัก ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่กล่าวเท็จ ไม่หลอกลวง ไม่ดื่มกินสุราเมรัย ใคร่ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าให้หมั่นฆ่าเจ้าเอาของ คือฆ่าอุปาทานตัวเองเนี่ย ฆ่าความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองออกให้ได้ แล้วเราจะเป็นสุข